โอเคครับ เดี๋ยวสอนวิธีการ Set up Remote นะครับ กับเจ้า mobula หก นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการ Copy โมเดลจากโมเดลเดิมนะครับ ให้กดตรงนี้ค้าง ปุ่มดำค้างนะครับ Select Model เลื่อนไปที่โมเดลแรกนะครับ ตัว iFlight Protect ยี่สิบห้า กดค้างอีกทีหนึ่ง เลือก Duplicate Model นะครับ เสร็จปุ๊บ ให้เลือกโมเดลอันใหม่นะครับ กดค้าง Select ทีหนึ่ง
Switch warning.
แล้วก็ทีนี้เราจะทำการ bind นะครับ เชื่อมกันนะครับ ต่อไปก็ไปที่ System นะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ จะเห็นว่า external อาร์ เอฟ เนี่ยมันเป็น ซี อาร์ เอส เอฟ อยู่ ให้กดให้มันกระพริบ แล้วเลื่อนให้เป็น off แล้วก็ internal อาร์ เอฟ นะครับ เปลี่ยนให้เป็น multi แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น เอฟ อาร์ Sky แล้วโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ เปลี่ยนตรงข้างขวาสุดให้เป็น ดี แปด เรียบร้อย ทีนี้นะครับ มาที่โมเดล bind นะครับ อ่า ที่โดรนเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ ตรงข้างขวาเนี่ยมันจะมีปุ่มเงินเงินอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกดปุ่มนี้นะครับ เสียบแบตก่อนนะ เสียบแบตปุ๊บนะครับ แล้วก็กดปุ่มหนึ่งทีนะครับ
Telemetry lost.
แล้วก็กด bind เห็นไหม ไฟแดงกระพริบ แสดงว่าถูกต้องนะครับ กดออก
Telemetry recovered.
Telemetry Recover นะครับ แสดงว่าโอเคโดรนมาแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งคือต้องตั้งค่าตรงนี้ให้เหมือนกันนะครับ หน้า Input หน้า Mixer นะครับ หน้า Mixer แล้วก็ เอส เอฟ เอส ดี เอส เอ นะครับ แล้วก็ เอ อี ที อาร์ Aileron Elevator Throttle Rudder นะครับ ทีนี้เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็เสียบแบตลงไปนะ แล้วก็อาร์มข้างขวา แค่นี้เองครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว สำคัญมากๆนะครับ แบตเตอรี่นี้ห้ามเล่นจนหมดเด็ดขาดนะครับ ถ้าเล่นจนหมดโดรนมันจะลืมตัวเองนะครับ
Telemetry lost.
แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับ ห้ามเล่นต่ำกว่า สามจุดสอง สำคัญมาก สามจุดสอง นะครับ ห้ามเล่นต่ำกว่า สามจุดสอง โอเคแว่นจูนมาให้แล้วอยู่ช่อง อี สอง นะครับ แว่นเนี่ยกดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถใส่เมมบันทึกได้นะครับ เดี๋ยวลองเสียบให้ดู โทษทีเห็นไหม
Telemetry recovered.
มาแล้วนะครับ เรียบร้อย ไฟล์เรียบร้อยนะครับ โอเค มีคำถามโทรมาถามได้ครับ